โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่ถนนอู่ทอง ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยากำหนดวิสัยทัศน์นะฮะเป็นโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรมนะบริการด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยนะครับกับเรากำหนดจุดเป้าหมายของโรงพยาบาลคือประชาชนสุขภาพดีเจ้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืนทั้งสองส่วนนี้เราก็เลยมาทำโครงการโรงพยาบาลคุณธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกำหนดอัตลักษณ์ร่วมกันคือ หนึ่ง เป็นความเรื่องความซื่อสัตย์นะครับ สอง เรื่องความสามัคคีแล้วก็มีน้ำใจนะครับผ่านโครงการกิจกรรมที่เรื่องที่หนึ่งก็คือ ปัญหาที่เราอยากแก้นะครับความดีที่อยากทำโครงการนี้ได้รับความนิยมของเจ้าหน้าที่มากส่งเรื่องมาเป็นร้อยๆเรื่องนะครับเราก็คัดเลือกเป็นต้นแบบของอัตลักษณ์ทั้งสามด้านคือความซื่อสัตย์สามัคคีและมีน้ำใจนะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือชมรมจริยธรรมนะครับโดยเริ่มต้นให้ เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมได้มาทำบุญทุกวันศุกร์มาถวายสังฆทานนะครับโครงการที่สามคือเรื่องเล่าของคนดีนะครับ สุดท้ายก็เราก็ค้นหาคนดีนะครับเพื่อจะมาเผยแพร่ความดีของเขา ตามบอร์ดในหน่วยงานหรือบอร์ดของส่วนกลางนะครับ
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา มีชมรมจริยธรรมมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งทำให้บุคลากรมีความตระหนักรู้ในเรื่องของจริยธรรมอันเป็นต้นทุนที่ดี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มต้นดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรม โดยคณะกรรมการโรงพยาบาลคุณธรรม ภายใต้การนำของผู้บริหารที่มีใจที่จะพัฒนาบุคลากรอย่างรอบด้าน ทั้งจิตใจ ความผาสุกและคุณธรรม ให้เกิดขึ้นในบุคลากรทุกระดับผ่านอัตลักษณ์ร่วมขององค์กร คือ ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ ภายใต้แนวคิดคนหนึ่งเริ่ม คือผู้บริหารทำให้เห็น สิบคนสร้าง คือหัวหน้าหน่วยงานลงมือทำจนเกิดผลเป็นประจักษ์ ร้อยคนเห็น บุคลากรเมื่อเห็นหัวหน้าปฏิบัติก็เริ่มทำตาม เชื่อมโยงสัมพันธ์กันทุกเครือข่าย พันคนพบผ่าน ชื่นชมยินดี ผู้รับบริการมีความสุข จากที่บุคลากรมีน้ำใจ ซื่อสัตย์และมีความสามัคคี
สำหรับในส่วนของชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ได้มีการจัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยท่านนายแพทย์สาโรจน์ จิระรุ่งเรืองวงศ์นะครับ พร้อมจับคณะเจ้าหน้าที่ผู้มีจิตใจที่จะมีจิตอาสาทำบุญนะครับ ก็อยากจะทำบุญกันในโรงพยาบาลก็ได้มีการจัดตั้งการใส่บาตรในทุกๆเช้าวันศุกร์นะครับ เป็นต้นมา โดยขอความร่วมมือไปยังท่านเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา นะครับ ก็จะมีพระมารับบาตรทุกๆวันศุกร์ เราก็จะใส่บาตรด้วยกันนะครับ ก็เป็นโอกาสที่คนไข้แล้วก็ญาติเจ้าหน้าที่ญาติคนไข้ต่างๆ ก็จะมาทำบุญร่วมกันด้วยนะครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการโรงพยาบาลคุณธรรม เริ่มต้นศึกษาค้นคว้าสภาพปัญหาจากปัญหาของบุคลากรที่ต้องทำงานบนกรอบตัวชี้วัดที่เพิ่มมากขึ้น ทำงานในรูปแบบกำลังคนน้อย งานมาก เกิดความเครียด และตามมาด้วยพฤติกรรมบริการจิตสาธารณะที่ลดน้อยลง ส่งผลกระทบต่อองค์กรในเรื่องปัญหาข้อร้องเรียนมากขึ้น โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจึงได้ศึกษาดูงานต้นแบบโรงพยาบาลคุณธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาและกลั่นกรองออกมาได้เป็นอัตลักษณ์โรงพยาบาล คือ ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ ที่ใช้เป็นแนวคิดหลักในการขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรม มาจนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยามีความภาคภูมิใจสูงสุด คือการได้รับพระราชทานโล่โรงพยาบาลคุณธรรม จากพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุอีกทั้งกิจกรรมหลักที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นความสำเร็จคือ คนดีมีที่ยืน เพื่อยกย่องชื่นชม บุคลากรที่ทำความดี สอดคล้องตามอัตลักษณ์ของโรงพยาบาล ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ เป็นประจำทุกปี เพื่อให้บุคลากรที่รับเข็มคนดีมีที่ยืน ส่งต่อความดี และแรงบันดาลใจให้บุคลากรคนอื่น จนเกิดคนดีมีที่ยืนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี เป็นเมล็ดพันธุ์ความดีที่กระจายและพร้อมแตกหน่อ เพิ่มก่อขึ้นทั่วไปในโรงพยาบาล ผลแห่งความสำเร็จที่เห็นชัดในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ที่ทุกคนช่วยเหลือกันและพร้อมปรับตัว รับมือสถานการณ์วิกฤตอย่างพร้อมเพรียงและไร้ขอบเขต
ผมเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเราให้โอกาสนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้แสดงถึงความดี หรือกระจายความดีไปในองค์กรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพลัง ในการเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลไปในสิ่งที่ดี เพื่อไปบรรลุเป้าหมายของโรงพยาบาลคือประชาชนสุขภาพดีเจ้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืนโดยการเริ่มต้นจากเจ้าที่มีความสุขก่อนนะครับแล้วก็ประชาชนก็สุขภาพดี ระบบบริการสุขภาพหรือโรงพยาบาลก็มีความยั่งยืน